สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาล้างรถในสไตล์ของผม ในงบประมาณ ยี่สิบ บาทครับ ผมจะมาล้างเจ้าฟอร์ซ่าคันนี้ครับผม จากเครื่องนี้ จะเป็นเครื่องฉีดน้ำหยอดเหรียญนะครับ แล้วก็หาได้ตาม ที่ใกล้ที่พักของเรา เห็นมันจะเขียนว่าจ่ายน้ำหยุดน้ำปุ่มสีเขียว จ่ายโฟมหยุดโฟมสีแดง นี่ก็ อ่าอันนี้เป็นจำนวนเงิน ถ้าเราหยอดลงไป หยอด เขาบอกว่าหยอดเหรียญห้าเหรียญสิบ นี่ที่หยอด นี่ที่กดคืน วิธีใช้งานขั้นต่ำครั้งละห้าบาทนะครับ เราต้องอ่านดูด้วย บางทีเราหยอดบาทเดียวสองบาทใช้ไม่ได้นะครับ จะมาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียม สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เราก็จะมี ฟองน้ำ แล้วก็ผ้าสามผืน สองผืนแรกเนี่ย เราจะไว้เช็ดน้ำ ให้หมาด แล้วก็ผืนสุดท้ายเนี่ยเช็ดแห้งขั้นตอนจบ แล้วก็เงิน เงินขั้นตอนแรกเนี่ยสิบสี่บาท เราจะหยอดตอนแรกเจ็ดบาท เจ็ดบาทเพื่อฉีดน้ำ แล้วก็เจ็ดบาทเพื่อฉีดโฟม แล้วก็อีก หกบาทก็คือฉีดล้างโฟมสุดขั้นตอนสุดท้าย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ หยอดเหรียญไปเลย สิบสี่ บาท แบ่งเป็นฉีดน้ำล้างคราบฝุ่น เจ็ด บาทนะครับ ฉีดน้ำล้างคราบฝุ่นให้หมดจดเลยนะครับ ช่วงเครื่องยนต์เนี่ยใต้บังโคลนเนี่ยเราต้องเน้นเป็นพิเศษครับผม ฉีดน้ำให้ทั่วรถเลยครับผม ล้างคราบฝุ่นออกให้หมด เพราะว่าตอนเราเอาฟองน้ำลูบกับรถนะครับ ถ้ามีคราบฝุ่นอยู่ มันจะทำให้รถเป็นรอยได้ครับ หลังจากนั้นเรากดเปลี่ยนเป็นฉีดโฟมครับผม ฉีดให้ทั่วครับให้รถลื่นๆครับ พอเราฉีดโฟมแล้วครับ ก็จะทำให้รถลื่นล้างง่ายครับ หยอดเหรียญหกบาทสุดท้ายครับ เพื่อฉีดน้ำอีกรอบ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ผ้าที่เราเตรียมมา เช็ดให้แห้งครับ ทุกซอกทุกมุมเช็ดอย่างบรรจง ออกไปอีก ก็ต้องเช็ดอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ล้างรถในงบประมาณ ยี่สิบ บาท สะอาดวิบวับ เฮ้ บ๊ายบายครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย